กดเอ็กซเรย์ทำทุกอย่างไม่เจออะไร แต่ปวดปวดจนกระทั่งแบบ หาวไม่ได้
อืม
จามไม่ได้
อืมอืม
ไอไม่ได้พี่โคตรทรมานเลยนะทรมานจริงๆไม่รู้ทำยังไงละชีวิตก็เลยแบบโอเคไม่เป็นไร2 เดือนแล้วที่เป็นแบบเนี้ยแล้วปวดทุกวัน ก็เลยคิดว่ากูต้องอยู่กับมันให้ได้จนกระทั่ง มีคนคนหนึ่งมาบอกพี่บอกว่า ให้พี่เนี่ยลองทำตามที่เขาบอก มีพระรูปหนึ่งเนี่ย เขาฝากมาบอกว่า พี่อ่ะ จะต้องจุดธูป26 ดอก แล้วก็ ปักกับพื้น
อืม
แล้วให้พี่เนี่ยเหมือนขอขมากรรม เจ้ากรรมนายเวร
อืม
และคำสาปแช่ง
อืม
คือพี่อ่ะ ไม่เชื่อนะ
อืม
พี่ก็ไม่ทำ พี่ก็ยังปวดปวดปวดแบบต้องกินยาทุกวันจนกระทั่งวันหนึ่งพี่รู้สึกว่าต้องลองดูละก็เลยลองไหว้ประมาณ
อืม
6:30 นตอนเย็น ก็ไหว้ ก็เนี่ยก็พูดแต่ทีเนี้ยเขาก็บอกว่าอันนึงด้วยว่าการขอขมากรรมอ่ะไม่ได้ขอขมากรรมของเจ้ากรรมนายเวรของเรานะ แต่คุณต้องขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรของคนที่คุณไปสัมภาษณ์นี่
อืม
พี่ก็เลยไหว้ แล้วพี่ก็ปักธูป26 ดอก วันรุ่งขึ้นตื่นมายังปวดอยู่
ผมเนี่ยมือผมมาจิกอยู่เงี้ย
คนลุกแล้วอ่ะ
มือผมจิกอยู่เงี้ยผมอะ ต้องหายแล้วอะต้องหายแล้ว
เดี๋ยวดิ ยังปวดอยู่ พี่อ่ะก็กินยา
อืม
ก็กินยาเหมือนเดิมอีกพี่ก็คิดในใจบอกเอ้ยก็ไม่เห็นมีอะไรเลยถือว่าทำไปก็กินยาไปพอตอนเย็นปุ๊บยามันหมดฤทธิ์ ยาทุกเย็นมันจะหมดฤทธิ์ใช่ไหมเราก็ต้องกินใหม่พอหมดฤทธิ์เสร็จปุ๊บ เอ๊ะทำไมมันปวดน้อยลงวะ
อืม
อ่ะโอเคก็ คงยังมีฤทธิ์ยาอยู่มั้ง
อืม
ก็ลืมก็ไม่ได้กินยาต่อ หลับอีกวัน ตื่นขึ้นมาอีกวันหยิบยาจะมากินตามความเคยชินเพราะกินมา2 เดือนแล้วจะกินปุ๊บ อ้าว ไม่ปวด
อืม
ก็เลยอ้าวทำไมไม่ปวด ก็เลยพยายามหาว ไอ ทำทุกอย่างที่มันต้องปวดอ่ะ
อืม
ไม่ปวดแล้วเป็นไปได้ยังไงวะ
อืม
พี่ก็ตกใจนะมันเป็นไปได้ยังไงพี่ไม่อยากจะเชื่อพี่